รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไฮโซบ้านทุ่งวาไรตี้รอบนี้นะฮะถามว่าทำไมเหลือแต่ผมคนเดียว อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับว่าพี่น้ำหวานหนีไปดูน้ำหอมเรียบร้อยแล้ว ไปกับแก๊งพี่ๆเขาทุกคนเลย ตอนนี้ผมเลยดึงพี่น้ำฝนไว้ก่อน แล้วก็พาทุกคนมาเจอกับอาจารย์ติ๊กพยากรณ์นะฮะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรื่องเกี่ยวกับมูเตลูเนี่ยกับเรื่องน้ำหอมมันจะสามารถมาเจอกันได้ไหมสวัสดีอาจารย์ติ๊กนะครับ
สวัสดีนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับ ก็เห็นหน้าเห็นตากันบ้างแล้วเนาะนะครับในรายการนะครับ
ครับ
ต้องบอกก่อนนะครับคุณผู้ชม น้ำหอมสายมูเนี่ยจะมีความแตกต่างจากน้ำหอมโดยทั่วไป
ครับ
ไม่เจ๋งไม่เก่งไม่ปัง มันจะใช้ไม่ได้นะครับ มันจะใช้ไม่ได้มันต้องเฮงต้องรวยต้องปังนะครับ
ใช่
เรามาใช้เพื่อ ส่งเสริมนะครับ
ครับ
ให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น กลิ่นที่หอม ดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดโชคนะครับ และที่สำคัญคือดึงดูดความรักได้ด้วย ที่จะให้น้องๆเป็นตัวแทนนะครับ
ครับ
ให้เป็นตัวแทนกับผู้ชมทางบ้านว่า ผู้ชมทางบ้านที่เกิดในแต่ละวันนะครับ คุณมีปัญหาอะไรควรแก้ไขยังไง โดยใช้น้ำหอมกลิ่นไหนในการแก้ไขปัญหานะครับ ย้ำนะครับ เราใช้น้ำหอมในการแก้ไขปัญหาเพื่อเสริมเท่านั้น
ครับ
นะครับนะ
แล้วก็ต้องย้ำอีกทีนะฮะว่านี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครจะใช้จักรยานในการรับชมก็แล้วแต่ความสะดวกนะฮะ
ครับเพราะ
สรุปตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์นะช่วยดูให้ว่า ในแต่ละวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ แต่ละคนเนี่ยจะอันนี้แล้วแต่บุคคลด้วยนะฮะแล้วแต่บุคลิกนิสัยการใช้ชีวิตแต่ละคนด้วยนะฮะ
ใช่ นะครับ ก็คือ
น้ำหอมตรงนี้จะช่วยเสริมยังไงได้บ้าง
พูดง่ายต้องบอกก่อนครับ นี่คือน้ำหอมสายมูเตลูนะครับนะ
ครับผม
ครับ ก็ตั้งแตกต่างแน่นอนนะครับอ่ะเรามาหยิบให้นะ
แต่ละท่านนะฮะใครที่เกิดวันไหนหลับตาจิ้มไปพร้อมกันนะฮะ
ขอคนเกิดวันอาทิตย์ก่อนครับ คนละใบเลย นะครับ
เดี๋ยวผมเอาใบนี้
มา
ไม่ต้องหงายใช่ไหมฮะเราส่งให้อาจารย์เลยนะฮะผมใบนี้
ครับ ครับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับนะ
ครับผม
มาดูซิคุณนะเกิดปัญหาอะไรบ้างครับ ใบแรกนะครับ ที่เราเห็นนี่คือโอ้โหโดนไล่ออกจากสนามเลยอย่าตกใจนะครับ เรื่องของความถูกต้องเรื่องของกติกาต่างๆ เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนปัญหาคือบางที ความถูกต้องมาก่อนความถูกใจนะครับ
อ่าใช่
และเห็นไหมครับส่งเสริมในเรื่องของการขอความร่วมมือการช่วยเหลือน้ำหอมที่เหมาะสมกับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับในการแก้ไขปัญหาคือนะครับ
ครับ
น้ำหอมกลิ่นดอกกุหลาบ
อืม
อ่า
นะครับเสริมในเรื่องของแบบเขาเรียกว่าความสงบนะครับและความที่แบบว่าใครพบปากก็จะมนุษยสัมพันธ์ที่ดีขึ้นดึงดูดแต่เขาว่าเสน่ห์เข้าหาตัวนะครับและกลิ่นที่สองคือกลิ่นของไม้กฤษณา
ครับ อืม
เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
ครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าทำไมต้องแบบนี้เพราะว่าเขาได้ในเรื่องของความถูกต้องมากกว่าความถูกใจก็เปรียบเสมือนว่าบางทีเหตุการณ์บางอย่าง เราต้องใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อช่วยให้มันผ่านไปได้ดี นะครับนะกลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นทางสายมูนะครับ
ครับ
คนเกิดวันจันทร์
มา ต่อเนื่องได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้เลยครับคนละใบครับ
อันนี้
นี่ค่ะ
อันนี้ผมใบนี้ครับ
คนเกิดวันจันทร์ปัญหาของคุณนะครับที่คุณต้องได้รับการแก้ไขคือ เห็นไหมครับบางครั้ง มีเสน่ห์นะแต่มักจะผิดหวังบ่อยนะครับ และเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะเปิดเผยความจริง
อื
กลิ่นที่เหมาะ
ม
เหมือนกับคนวันอาทิตย์เลยคือ1ดอกกุหลาบมาอีกแล้วนะครับและที่สำคัญอีกกลิ่นคือกลิ่นส้ม
อ่ะฮะ
อืม
การกล้าเปิดเผยการกล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับการกล้าที่บอกความรู้สึกในใจกลิ่นส้มจะส่งเสริมมากด้วยนะครับ
อ่า
ใครฉีดกลิ่นนี้ไปได้สังเกตนะกลิ่นส้มเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกไงเฟรชไหม
ใช่สดชื่น
นะครับกลิ่นกุหลาบก็จะรันจวนใจอยู่แล้วนะครับคุณสามารถได้ใช้ได้2กลิ่นนี้
ใช่
ครับ
นะครับนะ ในการแก้ไขปัญหานะครับต่อครับ
วันอังคาร
วันอังคารครับ
นี่ค่ะ
ผมหนีไปหัวบ้างแล้วกัน
มาดูกันสิ คนวันอังคารครับ ปัญหาก็ไม่เชิงว่าปัญหาแต่เขาว่าคนวันอังคารเป็นนักลงทุนนะครับเกี่ยวกับการลงทุนการทำกิจการต่างๆคุณจะสำเร็จแน่นอนนะครับ แต่ปัญหาของคุณคือคุณมาต้องเขาเรียกว่าการบริการการ take care การอะไรต่างๆคุณอาจจะต้องลงทุนด้านนี้เยอะนะครับฉะนั้นนะครับ น้ำหอมที่ส่งเสริมนะครับคือน้ำหอมกลิ่นบัวหลวง
อืม
นะครับซึ่งกลิ่นนี้กลิ่นเดียว cover ทั้งหมด นะครับคนวันอังคารใช้กลิ่นบัวหลวงจะเฮงมากเลยนะครับต้องบอกก่อน นะครับโดยคนที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรเงี้ยนะครับเป็นนักธุรกิจจะดีมากนะครับ
เอาละมาถึงวันพุธ
วัน พุธครับ
ขอฝั่งนี้บ้าง
ได้เลยครับ
นี่ค่ะ
ใกล้ๆกันเลยละกันอันนี้ครับ
อุ้ยวันพุธปัญหาของคุณคนวันพุธเนี่ย ปัญหาของคุณนะผมดูแล้วอ่ะไม่ค่อยเจอหรอก คุณมักจะมีความโดดเด่นอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่คุณอยากได้คือความอิสระ กลิ่นที่เหมาะกับคนวันพุธมากๆนะครับเพื่อส่งเสริมความอิสระเสรีในชีวิตคือ กลิ่นลาเวนเดอร์
อ่า
นะครับใสๆเบาๆ
วิ่งในทุ่งวาเลนเลอร์วาเลนเลอร์เลยทีเดียว
ใช่นะครับถ้าจะเสริม ในเรื่องของการเจรจาให้ได้เงินได้ทองกลิ่นส้มนิดนึง
ครับ อ่า
นะครับนะวันไหนพบปะผู้ใหญ่ติดต่องานกลิ่นส้มจะดีนะครับ
อ่าครับผมอาจารย์อันนี้ผมลุ้นแล้วนะ
ซึ่ง
ผมลุ้นแล้วนะ
เขาบอกแล้วครับคุณต้องเติมพลัง ต้องเติมไฟนะครับนะแล้วก็ คุณต้องมีความแบบ จริงจังอ่ะไม่โลเลนะครับเพราะว่า คนวันพฤหัสเนี่ยด้วยความว่าเขามีความรู้เยอะต้องบอกก่อนนะ
ค่ะ
คนวันพฤหัสจะมีความรู้เยอะหรือมีคนที่คิดเยอะฉะนั้นจะมีตรรกะบางอย่างที่ว่าอาจจะเป็นกำแพงแล้วพอเห็นว่าอย่ามีปัญหาว่าฉันหยุดทำก็เหมือนเรา มอดไฟอ่ะไฟมันไม่ค่อยมีแรง
Passion
ใช่ไม่ passion ถูกต้องกลิ่นส้ม นะครับกลิ่นส้มแล้วก็อันคือกลิ่น กฤษณานะครับ
อืม
วันศุกร์
วันศุกร์มาดูซิ
เอาอันนี้แล้วกันครับ
โอ้ปัญหาคนเกิดวันศุกร์อ่ะเอาจริงๆอ่ะคุณมักจะมีปัญหาแบบไม่คาดฝันแต่ก็มีคนมาช่วยเหลือได้ตลอดเหมือนกัน นะครับนะนะครับ
ชอบรูปเลยกัน
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือคุณต้องหมั่นปฏิบัติธรรมกลิ่นของคนที่เกิดวันศุกร์ที่ให้ส่งเสริมให้ชีวิตรุ่งเรืองขึ้นนะครับคือกลิ่นบัวหลวง กับกลิ่นของกฤษณานะครับซึ่งหมายความไงคนเกิดวันศุกร์คุณมีความสุขอยู่แล้วล่ะโดยพื้นดวงคุณคุณเป็นคนสนุกสนาน นะครับแต่เวลาที่คุณมีความทุกข์คุณมักช่วยเหลือตัวเองไม่ได้คุณมักจะไปขอความช่วยเหลือกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เชื่อลองพิสูจน์ตัวคุณเองนะครับคนที่เกิดวันศุกร์เวลาคุณมีปัญหาคุณมักจะนึกไปบนบานศาลกล่าวที่ต่างๆฉะนั้นนะกลิ่นไม้กฤษณาจะช่วยส่งเสริมให้เรื่องนี้ได้นะครับนะ
วันเสาร์ครับ
วันเสาร์ครับ
ใบแรก นี่ค่ะ
เอ๊ะอันนี้
วันเสาร์นะครับ
ครับ
คุณเนี่ยค่อนข้างที่ว่าปัญหาคุณคือคุณเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับไม่ค่อยที่จะเปิดเผยใครรับรู้รับทราบในตัวเองนะครับ และที่สำคัญนะครับคุณต้องรักตัวเองให้มากๆคนที่เกิดวันเสาร์นะครับนี่คือปัญหาฉะนั้นนะกลิ่นที่เหมาะสมคือกลิ่นส้มเลยเพียวๆจะเหมาะมาก เขาเรียกกระตุ้น energy ให้ดีดาดีดาหน่อยนะครับดึงดูดความมีชีวิตชีวาเข้ามาดึงดูดเรื่องเงินทองก็หาตัวเองนะครับทางสายมูใช้กลิ่นนี้จะเหมาะมาก นะครับ
เดี๋ยวผมขอตัวไปหาพี่น้ำหวานก่อนไม่รู้ว่าไปไหนแล้วตอนเนี้ย
อ้าว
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 นี่สามท่านมายึดรายการฉันเหรอคะ
เดี๋ยว
โอ้โห
เดี๋ยวแม่ไปไหนมาครับ
แม่ครับ
ดิฉันก็ตามอรชรเชิญยิ้มเจมเชิญยิ้มเจโจโจโดมิแนนต์ตามอรชรจรจัดเข้าไปเลยเมื่อกี้เขากำลังฟินกับการที่ฉีดน้ำหอมโอ้โหอลังการงานสร้างดมกันใหญ่ป่านนี้พวกนั้นได้ผู้ชายกันไปเยอะแล้วค่ะ
โอ้โห
คุณผู้ชมค่ะ แต่ อันนี้สายมูใช่ไหม
ใช่สายมูพี่
จะมาผลิตสนใจมาที่
เจริญโภคทรัพย์ค่ะ
นานนะคะโอ้โหสายมูทุกท่านนะคะดิฉันยินดีต้อนรับนะคะจะมีเบอร์ติดต่อขึ้นดุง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 อยู่ตรงนี้นะคะ
นั่น
วันนี้นะคะรายการไฮโซบ้านทุ่งวาไรตี้ของดิฉัน ต้อง bye bye อีกแล้ว เกือบไปเข้าไม่ทันแล้วมันยึดรายการฉันกันหมดเลย เมื่อกี้เขาดูกันแล้วใช่ไหม
ใช
ใช่แล้ว
่
อ๋อเหรอเฮ้ยอยากจับจังเลยว่าดิฉันจะมีสามีกี่คนแต่อย่าลืมนะคะถ้าใครสนใจที่จะมาผลิตน้ำหอมเริ่มต้นที่
ใช่แล้ว
24,000 บาทค่ะ วันนี้วันวันจรุดา
ผมกายรันมาครับ
ค่ะ
และอาจารย์ทิพยากรครับ
ค่ะน้ำฝนค่ะ
ค่ะ bye bye ก่อนได้ไหมคะ
บ๊ายบายฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ว้าว
แล้วเจอกันนะ
ไม่ได้ปิดรายการเองซะละ
<laughs>